บรรดาแฟนพันธุ์แท้ของสมาชิกราชวงศ์อังกฤษ ต่างพิศวงงงงวยกันเป็นแถว เมื่อจู่ๆความลับหลายเรื่องที่อยากรู้ เกี่ยวกับเจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนมาร์เคิลได้ถูกเปิดเผยต่อสาธารณชนโดยบังเอิญ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ในใบทะเบียนประสูติของทารกอาชี พระโอรส ความลับที่ถูกเปิดเผยในใบสูติบัตรทารกอาชีที่ยื่นแจ้งจดทะเบียนต่อเจ้าหน้าที่โดยเจ้าชายแฮร์รี่ พระบิดา รวมถึงชื่อจริงของเมแกน อดีตดารานักแสดงชาวอเมริกัน ซึ่งกรอกว่า ราเชล ส่วนในช่องอาชีพของเธอ ระบุว่าเจ้าหญิงแห่งสหราชอาณาจักร และสถานที่ประสูติของอาชีที่บุคคลภายนอกไม่เคยมีใครทราบ ระบุว่าโรงพยาบาลพอร์ตแลนด์ในย่านใจกลางกรุงลอนดอน ซึ่งมีค่าใช้บริการแพงถึง คืนละ สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ หรือ แปดแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ทั้งนี้สาธารณชนส่วนใหญ่คิดว่าฐานันดรศักดิ์ของเมแกน ซึ่งได้รับพระราชทานจากควีนอังกฤษ จากการเสกสมรสกับเจ้าชายแฮร์รี่ มีเพียงแค่ดัชเชสแห่งซัสเซก แต่ในทางเทคนิค เธอยังเป็นเจ้าหญิง พระองค์หนึ่งของราชวงศ์วินเซอร์ และผู้คนจำนวนมากไม่ทราบชื่อเกิดของเธอ นอกจากนั้นที่ผ่านมาเจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนไม่เคยเปิดเผยสถานที่ประสูติที่แน่ชัดของพระโอรส รายงานของหนังสือพิมพ์เดอะมิเรอร์ระบุว่าเมแกนยังมีพระอิสริยยศอีกพระนาม คือเจ้าฟ้าหญิงเฮนรี่แห่งเวลส์